มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน บุรีรัมย์วุ่นอีก คลัสเตอร์สถานบันเทิง ติดแล้ว 26 คน แจ้ง 9 ร้านเสี่ยง ใครไปตรวจหาเชื้อด่วน วันที่ 5 มกราคม 65 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกประกาศด่วน แจ้งให้พนักงานและนักเที่ยวที่เข้าไปใช้บริการยังสถานบันเทิงและร้านอาหาร 9 แห่ง ประกอบด้วยร้าน S Bar 2 ร้านเบาๆ 3 ร้านเช็คอิน 4 ร้านยนน 5 ร้านโฟร์เฮาส์ 6 ร้านไนท์บาร์ 7 ร้านอาหารครัวประจำ 8 ร้านหมูกระทะชิวๆ และ 9 รับงานฟรีแลนซ์ในช่วงวันที่ 25 ธันวาคม 64 ถึง 3 มกราคม 65 ให้สังเกตอาการหากมีไข้ ไอ เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ มีน้ำมูก หายใจลำบาก และได้กลิ่นลดลง ให้เข้ารายงานตัวและตรวจหาเชื้อกับเจ้าหน้าที่รพ.สต.และโรงพยาบาลใกล้บ้าน หลังจากมีพนักงานและนักเที่ยวที่เข้าไปใช้บริการในสถานบันเทิงดังกล่าว ติดเชื้อโควิด -19 ในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมแล้ว 26 รายครับ โดยเบื้องต้นทางสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ สาธารณสุขอำเภอเมืองและเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้ปิดกั้นทางเข้าออก บริเวณสถานบันเทิงและร้านค้าที่ตรวจพบพนักงานและนักเที่ยวติดเชื้อโควิด โดยห้ามบุคคลเข้าออกสถานบันเทิงและร้านอาหารที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อ เป็นระยะเวลา 3-7 วัน เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อและทำการตรวจ RT-PCR กลุ่มเสี่ยงสูง ทั้งผู้ประกอบการและพนักงานครับ พร้อมขอความร่วมมือพนักงานและนักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนทั่วไป ที่เข้าไปใช้บริการยังร้านอาหารและสถานที่ดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 64 ถึงวันที่ 3 มกราคม 65 ให้ไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน รวมถึงหากพบว่าตนเองมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ทั้งมีไข้ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ปวดศีรษะ หายใจลำบาก และได้กลิ่นลดลง ขอให้รีบติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านโดยทันที เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ